การค้นพบหลุมศพชาวโรฮิงญาบนเขาแก้วตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานำมาสู่การเปิดแฟ้มคดีฟ้องร้องนายพลของกองทัพบกพร้อมกับพวก แปดสิบแปด คน เป็นจำเลยในคดีค้ามนุษย์ Nation X Files จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการโอนคดีนี้จากศาลจังหวัดนาทวี มาพิจารณาในศาลอาญาแผนกคดีค้ามนุษย์ ห้องขังผู้ต้องหาใต้ถุนศาลอาญา สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาที มะวัย เจ็ดสิบห้า ปีได้เยี่ยมลูกชายหนึ่งใน แปดสิบแปด จำเลยคดีค้ามนุษย์โรฮิงญา มะกับลูกสาวจับรถไฟมาจากปาดังเบซาระยะทางกว่าพันกิโลอยู่บนรถไฟร่วมสองวันเพื่อมาพบลูกชายที่กรุงเทพ หลังจากประธานศาลฎีกาให้โอนคดีค้ามนุษย์มาพิจารณาในศาลอาญา มะบอกว่าลูกชายทำสวนยางถูกกล่าวหาว่าทำผิด ลูกชายอยากให้ยื่นประกันตัว
ก็ห้าว่าก็ไม่รู้เหมือนกันลุงว่าก็ไม่ใช่รู้ว่าแรงนะตามเด็กๆมาหรอก
อ่า
อ่า
อยู่นู่นก็ทำอะไรอ่ะลูกชายอยู่นู่น
ตัดยางเนี่ย
ตัดยาง แล้วไปเกี่ยวข้องกับโรฮิงญาได้ไง
อาเจวานเล่นกับบ้านนั้นเลย ปานนั้นแล้วนะ
ใกล้จะสี่โมงครึ่งผู้คุมเตรียมนำจำเลย แปดสิบแปด คนกลับไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ น้องสาวอาบูฮะอุราอดีตสจควรโดนจังหวัดสตูล หนึ่งในจำเลยคดียังไม่ได้พูดคุยกับพี่ชายของเธอ เธอบอกว่าอาบูโดนเพื่อนซักทอดและถูกขังมาเจ็ดเดือนเวลานี้ยังไม่ยื่นประกันตัว ขณะที่โกโต้งปัจจุบันอังโชติพันธ์อดีตนายกอบจสตูลไม่ได้พบหน้าญาติ ศาลอาญาแผนกคดีค้ามนุษย์รับโอนคดีมาจากศาลจังหวัดนาทวีตามคำสั่งประธานศาลฎีกา และนัดตรวจพยานเมื่อวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นหลักฐานที่อัยการสำนักคดีค้ามนุษย์ใช้ประกอบสำนวนคดีค้ามนุษย์โรฮิงญา มีจำเลยคนสำคัญคือพลโทมนัสคงแป้น อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก โกโต้ง ปัจจุบันอ่างโชติพันธ์ อดีตนายกอบจ.สตูล โกจง บรรจงปองผล อดีตนายกเทศมนตรีเมืองปาดังเบซา พร้อมกับพวก แปดสิบแปด คน ความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ สองห้าห้าหนึ่ง ร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ตามพรบป้องกันและปราบปรามการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ สองห้าห้าหก ร่วมกันหรือนำพาคนต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักร หรือเพื่อช่วยเหลือบุคคลต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย ตามพรบคนเข้าเมือง สองห้าสองสอง
Economic crimes, online frauds, computer-related crimes, and other serious crimes. The threat of transnational crime.
ตามรายงานทริปรีพอร์ตของสหรัฐอเมริกา ตั้งข้อสังเกตเรื่องความล่าช้าของกระบวนการยุติธรรมไทย
ประเทศไทยเนี่ยประเทศที่ถูกเพ่งเล็ง ว่าเป็น ต้นทางนะครับเป็นเรื่องของปลายทางนะครับของเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติรวมถึงเรื่องของอาชญากรรมในเรื่องของการค้ามนุษย์อาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้กำลังซึ่งเห็นว่าประเทศเราเองเนี่ยเหมือนกับเป็น สิ่งที่มีความพร้อมในหลายด้านใช้เป็นทางผ่านหรือเป็นเส้นทางลำเลียงคนออกไป ประเทศที่สามโดยส่วนหนึ่งก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับที่ต้องการหรือมีความประสงค์ที่จะไปอยู่ในประเทศที่สามด้วยในเวทีการประชุมระหว่างประเทศเนี่ยประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นที่จะทำอย่างไรที่ให้มีความเชื่อมโยงกันมีความประสานความร่วมมือกันในระหว่างประเทศโดยเรามองว่าอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้โดยประเทศหนึ่งประเทศใดเท่านั้นเรามีความตระหนักถึงปัญหานี้แล้วก็ ในเรื่องของหน่วยงานระหว่างประเทศเราได้มีการประชุม เตรียมความพร้อมรวมถึงศึกษาปัญหาสภาพข้อขัดข้องในแต่ละประเทศอยู่โดยตลอดไม่ว่า เงื่อนไขของประเทศหนึ่งกับประเทศไทยเงื่อนไขของอีกประเทศหนึ่งกับประเทศไทยว่ามีลักษณะของกฎหมายเนี่ยอย่างเดียวกันไหม มีอะไรควรที่จะต้องปรับปรุงกฎหมายภายในหรือภายนอกประเทศเพื่อให้มีความสอดคล้องกันบ้าง
ยุทธศาสตร์ระดับชาติมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในระดับของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็มียุทธศาสตร์ในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมพิเศษ ซึ่งก็คืออาชญากรรมข้ามชาติทั้งหลายเนี่ยค่ะก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทั้งหลายที่จะต้องมาทำร่วมกัน เรากับหน่วยบังคับใช้กฎหมายอื่น เช่น ทางสตช.
นะคะทางท่านอัยการท่านศาลเนี่ยเราก็ได้มีการประชุมหารือกันเพื่อจะมีข้อตกลงในเรื่องต่างๆนะคะอย่างกรณีการค้ามนุษย์เนี่ยค่ะมันก็เป็นเรื่องของการที่มีอาชญากรรมระหว่างชาติเราอาจจะเป็นต้นต้นตอหรือเราอาจจะเป็นทางผ่านอะไรก็ตามเนี่ยค่ะก็ได้มีการประชุมร่วมมือกันในที่สุดเนี่ยศาลอาญาก็ยังเปิดแผนกคดีค้ามนุษย์
ในการพิจารณาคดีค้ามนุษย์ ศาลยุติธรรมไทยพิจารณาคดีค้ามนุษย์อยู่แล้ว แต่เพื่อให้การพิจารณาคดีชัดเจนศาลยุติธรรมจึงตั้งแผนกคดีค้ามนุษย์ขึ้นมา
ทริปรีพอร์ต ของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยศาลยุติธรรมเองเนี่ยนะก็มีข้อเรียกร้อง จากในรายงานอยากให้มีการตั้ง ศาลพิเศษ ในเรื่องคดีค้ามนุษย์ขึ้นมานะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ทางศาลยุติธรรมได้ทำมาก่อนนานแล้ว นะก็เป็นในลักษณะของ การจัดตั้งองค์คณะที่มีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีค้ามนุษย์ นะแต่ว่าเมื่อเดือนมิถุนายน ที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการ บริหารศาลยุติธรรม โดยท่านประธานศาลฎีกาเป็นประธานเนี่ย ก็มีมติให้มีการจัดตั้ง แผนกคดีค้ามนุษย์ขึ้นในศาลอาญาเป็นทางการเป็นครั้งแรก และเปิดทำการไปแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
การรับโอนคดีมาที่ศาลอาญาแผนกคดีค้ามนุษย์ ทนายอาสาจากศาลจังหวัดนาทวีขอถอนตัวทั้งหมดทั้งเจ็ดคน เหตุไม่สะดวกเดินทาง และเป็นห่วงการนำสืบการแสวงหาข้อเท็จจริง ถึงกระนั้นก็มาศาลตามคำร้องขอของลูกความเพื่อมอบหมายหลักฐานการสอบสวนให้กับทนายความที่ศาลตั้งขึ้นมาใหม่ ศาลแผนกคดีค้ามนุษย์เตรียมพร้อมทั้งบุคลากรระบบบริหารจัดการคดีให้รวดเร็วตามคำแนะนำของประธานศาลฎีกา เนื่องจากคดีค้ามนุษย์ซับซ้อน จำเลยทำผิดเป็นขบวนการมีผู้มีอิทธิพลเกี่ยวข้อง ผู้พิพากษาต้องมีความรู้ความเข้าใจในปัญหา
ได้มีการบริหารจัดการคดีเป็นการเฉพาะ นะซึ่งเรื่องนี้ท่านประธานศาลฎีกา ก็ได้ออกคำแนะนำ นะท่านประธานศาลฎีกาว่าคดีที่เราจัดอยู่ในหมวดคดีค้ามนุษย์เนี่ย ต้องทำคดีให้แล้วเสร็จภายในหกเดือน นะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าหกเดือนเนี่ย ยังทำไม่เสร็จเนี่ยก็ให้ขยายไปได้แต่ว่าขอให้พิจารณาคดี พิพากษาคดีไม่เกินเวลาหนึ่งปี นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราจัดหมวดหมู่ คดีแล้วเนี่ยนะฮะเราจะได้ทราบว่าคดีไหนเนี่ยอยู่ในอยู่ในคดีที่จัดประเภทคดีต้องต้องเร่งรัด ในลักษณะเป็นคดีพิเศษคดีค้ามนุษย์ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมี มีความสลับซับซ้อน มากเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะการกระทำความผิดที่เป็นกระบวนการ นะแล้วก็องค์ประกอบ ในเรื่องการกระทำความผิดเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหม่ นะเพราะฉะนั้นต้องอาศัยพวกศาที่มีความรู้ความเข้าใจ เพราะทางศาลยุติธรรมก็มีการฝึกอบรมพวกศา อยู่เป็นประจำใน โดยเชิญวิทยากรต่างประเทศมาให้ความรู้นะฮะแล้วก็เราก็มี ผู้สอนหลายท่านที่เรียนจบจากต่างประเทศเนี่ย ในเรื่องนี้ก็มามาเป็น มาเป็นผู้นั่งในการพิจารณาพิพากษาคดีอยู่แล้วก็มีการ บริหารจัดการคดีให้เร็วเป็นพิเศษ
ศาลไม่ได้ทำตามกระแสแต่เป็นเพราะว่าคาดการณ์ว่าคดีลักษณะเช่นนี้จะเพิ่มมากขึ้น
ลักษณะการทำความผิดของคดีค้ามนุษย์เนี่ย มันต้องอาศัยผู้มีอิทธิพล นะฮะ แล้วก็ มันเกี่ยวข้องกับ กฎหมายอื่น หลายเรื่องนะฮะเช่น กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนะฮะของเจ้าพนักงานที่เกี่ยวข้อง นะหรือแม้กระทั่งกฎหมายยาเสพติดก็ตามกฎหมายค้าประเวณี มันก็จะเกี่ยวพันกันไปหมด แต่ว่าพื้นฐานของมันคือว่าคนที่กระทำความผิด ในลักษณะนี้ได้ต้องเป็นคนมีอิทธิพล นะฮะแล้วก็ ต้องมีการเตรียมการ นะเกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐานที่จะสาวไปถึงตัว คนบงการได้อันนี้ก็เป็นปัญหาในกระบวนการยุติธรรมซึ่งศาลเองคงมายุ่งเกี่ยวอะไรไม่ได้ นะเพียงแต่ว่าถ้าหากถ้าเกิดว่ามีการจับกุมดำเนินคดีมาแล้วเนี่ย ก็ต้องแสวงหาพยานหลักฐาน ที่จะมานำสืบให้ศาลได้ได้เห็นนะฮะแต่ว่าในพระราชบัญญัติ ค้ามนุษย์เนี่ยนะฮะพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามค้ามนุษย์ก็มีกฎหมาย ที่มีมาตรการพิเศษอย่างที่ผมเรียนตอนต้นอย่างเช่นมาตรายี่สิบเก้า มาตราสามสิบเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องที่ให้เจ้าพนักงานเนี่ย นะครับมีวิธีการสืบสวนเข้าถึง พยานหลักฐานได้ง่ายกว่าคดีทั่วๆไปครับเราไม่ได้ทำตามกระแสนะแต่ว่าทางศาลยุติธรรมเนี่ยได้ดำเนินการมานานแล้วคาดอยู่แล้วว่าคดีแบบนี้จะจะเพิ่มมากขึ้น
คดีค้ามนุษย์โรฮิงญาศาลตรวจพยานหลักฐานแล้วจำเลยทั้ง แปดสิบแปด คนให้การปฏิเสธ ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนแจ้งให้ฝ่ายจำเลยชี้แจงความเกี่ยวข้องพยานจำเลยและให้ส่งมาที่ศาลก่อนวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ส่วนพยานโจทก์มีทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ด อันดับ รวม เจ็ดสิบ แฟ้ม ประกอบกับมีแผนที่ แผนผัง และวิดีทัศน์ และพยานบุคคลร่วม ห้าร้อย ปาก จากพยานหลักฐานพยานบุคคลที่มีมากร่วม ห้าร้อย ปาก ศาลคาดการณ์ว่าการสืบพยานโจทก์พยานจำเลยจะใช้เวลานานถึง สอง ปี ในช่วงหน้า Nation X Files จะพาคุณผู้ชมไปติดตามปฏิบัติการของกองทัพเรือและ DSI ในการช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าครับ ขบวนการการค้ามนุษย์ยังคงมีอยู่และท้าทายอำนาจของกฎหมาย แม้ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐจะเอาจริงเอาจังก็ตาม เราพบว่าที่โล้งกุ้งและโล้งปลาหมึกในจังหวัดสมุทรสาครมีการใช้แรงงานพม่าอย่างผิดกฎหมาย และเรื่องของการค้ามนุษย์นั้นยังพบว่ามีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่างเช่นที่จังหวัดตรัง ไปติดตามเรื่องนี้ครับ
ทุกคนทราบภารกิจหมดแล้วใช่ไหมครับว่าใครต้องเข้าประจำจุดตรงไหนอะไรไหนนะครับนี่คือลงกุ้งและนี่คือปลาหมึกนะครับก็ต้องเข้าจุดตรงนี้นะครับชุดปฏิบัติการที่อยู่รอบนอกด้านนี้ด้วยนะครับด้านหลังผมผมไม่พูดรายละเอียดแล้วนะเพราะรู้กันหมดแล้วนะครับรถจอดยังไงเดี๋ยวมีเจ้าที่ แอล พี เอ็น คอยดูนะครับการจอดรถทั้งนี้นะครับ ที่สำคัญคือเหยื่อหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะมีทั้งเด็กทั้งสตรีคนต่างด้าว
ปฏิบัติการสนธิกำลังกองทัพเรือกับกรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจค้นโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเมื่อเช้าตรู่วันที่ เก้า พฤศจิกายน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล เป้าหมายปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือแรงงานชาวเมียนมาที่ถูกบังคับให้ทำงานในโล้งกุ้งไม่มีชื่อถนนเดิมบางตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร และโล้งปลาหมึกไม่มีเลขที่ซึ่งตั้งอยู่ติดกัน
อีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตาม ตามผมไปนะครับ ตามผมไปกับนาวาโทพีระเข้าไปในในลงนะครับ เข้าไปในลง ทราบล่ามที่จะพาไปคนคือคนนี้นะครับล่ามคือคนนี้
การตรวจค้นการตรวจยึดอะไรต่างๆหรือการช่วยเหลือเหยื่อต่างๆนะพยายามให้เป็นระบบนิดนึงนะครับส่วนการ assign นั้นผม assign ไปแล้วใช่ไหมไหนสามคนที่อยู่ลงป่า ยกมือนะครับในลงป่าแยกไปเลยนะครับแต่ที่สำคัญคือจะมีชุดหนึ่งอาจจะช่วยเหลือเหยื่อหรือผู้เกี่ยวข้องนะครับจะเจอไม่เจอว่ากันนะครับก็ชุดนี้ก็คอย contain หรือคอยควบคุมเขาไว้รอที่มีการ evacuate คือส่งกลับมาที่สภ.เมืองนะครับจุด
เราจะมีกองทัพเรือที่เป็นมนุษย์กบเนี่ย ลงเรือเพื่อรอนะถ้าเกิดมีใครกระโดดน้ำก็จะมีการช่วยเหลือ นะครับ เเมื่อเราปิดด้านนี้เสร็จนะครับเราจะมีหมายค้นสอง สอง สองแห่งนะครับหมายค้นแรกจะเข้าที่นี่ก่อนเพื่อจะมาปิดรูนี้นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อเข้าแล้วก็จะมีการตรวจโรงนี้ว่ามีการ จ้างงานถูกต้องหรือไม่นะครับมีการต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองหรือมีการใช้แรงงานเด็กหรือไม่นะครับ
ก่อนการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ได้รับการร้องเรียนจากชายชาวเมียนมาว่าเคยทำงานที่โล้งกุ้งแห่งนี้และถูกบังคับใช้แรงงานจึงหลบหนีออกมาพร้อมกับภรรยาแต่ภรรยาถูกผู้คุมชาวเมียนมาติดตามกลับไปได้
เมื่อได้กลุ่มนะครับ จะต้องมีการเช็คนะครับว่าในส่วนทั้งหมดเนี่ยมีแรงงานทั้งหมดเท่าไหร่เป็น ถูกต้องเท่าไหร่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับส่วนไม่ถูกต้องจะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เราจะให้ความสำคัญนะครับในกลุ่มนี้เราก็คาดหวังว่าจะเจอ ผู้หญิงที่สามีเขาแจ้งขอความช่วยเหลือนะครับที่ว่ายังถูกบังคับกักขังเรามา นอกจากนั้นนะครับยังมีการข่าวพูดถึงเรื่องของมีแรงงานเด็กซึ่งติดตามพ่อแม่มาทำงาน นะครับซึ่งสมัครใจหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปไปว่ากัน
เจ้าหน้าที่นำหมายศาลจังหวัดสมุทรสาครเข้าตรวจค้นจุดแรก
ที่ใกล้ทางออกนู้นกำแพงนะ
ในโล้งกุ้งไม่มีชื่อพบคนงานชาวเมียนมากำลังทำงานสภาพตรากตรำกำงานหนักวันละ สิบหก ชั่วโมงคือตั้งแต่เวลาตีสองถึง สิบแปดนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น โดยมีคนงานชาวเมียนมาและยามของโรงงานคอยดูแลไม่ให้หลบหนี คนงานบอกว่าได้ค่าจ้างเป็นกะกะละ สิบ วัน ทุกครั้งที่จ่ายเงินนายจ้างจะหักค่านายหน้า แต่คนงานบางคนรับได้กับค่าจ้างที่ได้รับ
ค่าแรงค่าแรงได้เท่าไหร่
เขาให้แบบบางทีเดือนนึงหมื่นกว่าหมดเลย
หมื่นกว่าหมดเลย แล้วมีความสุขดีใช่ไหมไม่ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม
ได้
หลังคัดกรองคนงานอย่างละเอียดพบว่ามีแรงงานชาวเมียนมา แปดสิบ คน มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สิบเจ็ด คน ต่ำกว่า สิบห้า ปี สอง คน ถูกบังคับล่อลวงมาไม่มีเอกสารถูกต้อง สิบเก้า คน ส่วนที่ทำงานถูกต้องแต่นายจ้างยึดเอกสารประจำตัวไว้มี สามสิบเอ็ด คน สำหรับกลุ่มที่น่าจะมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดมีจำนวน สิบสาม คน เจ้าหน้าที่ได้ติดตามตัวผู้หญิงที่สามีชาวเมียนมาได้มาร้องขอให้ตามหาจนพบตัวโดยไม่ได้รับอันตรายใดๆ
ถ้าเด็กตรวจเนี่ยประมาณเก้าสิบคนละมีแรงงานเด็กไม่ต่ำกว่าสิบสามชัดเจนนะครับแล้วก็แรงงานไม่สมัครใจประมาณ สามสิบห้าคนนะครับ
พนักงานสอบสวนในพื้นที่ซึ่งเข้ามาร่วมปฏิบัติการในภายหลังรับเรื่องไปดำเนินการสอบสวนขบวนการกระทำความผิดตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งพรบการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ที่ล้งกุ้งแห่งนี้มีการใช้แรงงานเด็กนะฮะสิบเจ็ดคนนะฮะมีการบังคับใช้แรงงานโดยเอกสารไม่ถูกต้องเนี่ยสิบเก้าคน แล้วก็มีการยึดบัตรของประจำตัวผู้ใช้แรงงานเนี่ยสามสิบเอ็ดคน ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำผิดนะฮะในเรื่องกฎหมายแรงงาน และก็เข้าข่ายการค้ามนุษย์นะฮะส่วนล้งปลาติดกันเนี่ยก็พบแรงงานเด็กหนึ่งคน แล้วก็มีแรงงานที่ไม่มีอนุญาตอีกสิบหกคนนะครับซึ่งซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยก็ผิดกฎหมายแล้วเราจะดำเนินการโดยเด็ดขาดทางกฎหมายต่อไป ผู้ที่รับแจ้งว่ามีแรงงานที่ไหนนะถูกบังคับใช้แรงงาน หรือถูกการกระทำผิดในลักษณะค้ามนุษย์นะก็แจ้งมาที่ DSI ได้เราพร้อมจะดำเนินการนะครับ และในครั้งนี้เราก็สามารถช่วยเหลือผู้หญิงที่ที่ถูกบังคับได้เรียบร้อยแล้วครับผม
แม้จะมีการดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดแต่ขบวนการการค้ามนุษย์ยังไม่หมดสิ้น เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน เจ้าหน้าที่จับกุมนักธุรกิจผู้กว้างขวางในจังหวัดตรัง โกหนัง สมพลจิโรจน์มนตรี นายกสมาคมประมงกันตัง และประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสภ.กันตัง หลังเจ้าหน้าที่มีข้อมูลว่ามีส่วนร่วมรู้เห็นบังคับใช้แรงงานชาวเมียนมาในเรือประมงของตัวเอง โกหนังยังมีศักดิ์เป็นพี่ชายสรนนท์จิโรจน์มนตรี หรือโกงวน นายกเทศมนตรีเมืองกันตัง
แรงงาน ประมงชาว พม่าไปร้องเรียนว่าถูกบังคับ
ศาลจังหวัดตรังอนุญาตฝากขังโกหนังในข้อหาร่วมกันค้ามนุษย์และสมคบกันตั้งแต่สามคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์โดยไม่ให้ประกันตัว ศาลยุติธรรมจัดเก็บสถิติคดีค้ามนุษย์และความผิดที่เกี่ยวข้องทั้งแรงงานต่างด้าวแรงงานประมงที่เกี่ยวพันกับการค้ามนุษย์ ศาลทั่วประเทศได้จัดหมวดหมู่คดีอย่างชัดเจนเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการพิจารณา
หลังจากที่เรามีการมีการจัดตั้งแผนกคดีค้ามนุษย์ตั้งในศาลยุติธรรมทั่วประเทศด้วยนะฮะก็มีการจัดหมวดคดีเรียกว่าหมวดคดีคมก็ย่อมาจากค้ามนุษย์เป็นหมวดหมู่พิเศษจะทำให้การบริหารจัดการคดีเนี่ยมีความชัดเจนมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นครับเมื่อปีที่ผ่านมามีคดี ค้ามนุษย์เนี่ยเข้ามาสู่การพิจารณาของศาลประมาณสองร้อยกว่าคดีทั่วประเทศ นะและคดีก็เสร็จไป ร้อยละประมาณแปดสิบไม่ไม่ถือว่าช้านะฮะ แล้วก็ในปีนี้เองที่ศาลอาญาประมาณเจ็ดสิบคดี
คดีค้ามนุษย์ผู้มีอิทธิพลมักจะอยู่เบื้องหลังดังนั้นเพื่อสร้างหลักประกันให้กับพยานศาลคดีค้ามนุษย์จะให้พยานเบิกความโดยไม่เผชิญหน้ากับจำเลย พยานจึงขึ้นศาลด้วยความสบายใจว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน
คดีค้ามนุษย์เนี่ยแม้ว่าเหยื่อให้ความยินยอมก็ตามเนี่ยก็ยังถือว่ามีความผิดอยู่ นะเพราะเราสังเกตได้ว่าแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาเขาอยากได้งานทำเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย พยานที่มาเบิกความก็คัดกรองนะกระบวนการกระบวนการคัดกรองพยานก็ก็มีตามกฎหมายอยู่แล้ว คือมาตรการ คุ้มครองพยานเนี่ยตามพระราชบัญญัติค้ามนุษย์เนี่ยนะ มีตั้งแต่เริ่มต้นอันนี้เป็นกระบวนการที่จะ คุ้มครองนะให้เขารู้สึกปลอดภัย รวมทั้งครอบครัวเขาด้วย
หลังจากนี้ศาลยุติธรรมจะตั้งแผนกคดีค้ามนุษย์ในศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาเพื่อสร้างหลักประกันว่าคดีจะสิ้นสุดในระยะเวลาไม่นาน ศาลต้องการสร้างความยอมรับ ในความเป็นมาตรฐานสากล และความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมไทย
มาตรฐานของสากลเนี่ยเรื่องค้ามนุษย์ถือว่าเป็นความผิด อาญาสากลก็เรียกได้ก็เรียกก็เรียกอย่างนั้นได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นความคาดหวังก็คือว่า เมื่อเรามีกระบวนการที่ชัดเจนขึ้นนะแล้วเราเมื่อเรามีผู้พิพากษา นะที่มี ความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากขึ้นเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือบรรทัดฐาน ในทางกฎหมาย นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือมาตรการ ในการลงโทษผู้ทำความผิดให้มีการบังคับคดีแพ่งก็มีมาตรการทางปกครองนะก็คือให้มีการปิดสถานประกอบการเช่นโรงงานไหนที่มีการค้ามนุษย์มันก็มีกฎหมายปปงนะคณะกรรมการธุรกรรมก็มีอำนาจยึดทรัพย์ ในขณะเดียวกันศาลเองก็ต้องวางตัวเป็นกลาง ก็มีบางคดีที่ศาลยกฟ้องเหมือนกันไม่ใช่ว่ามาฟ้องศาลจะลงโทษหมดนะก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ในในความคาดหวังที่ทางคณะกรรมการบริหารศาลยุติธรรม นะได้มีการ มาพิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษก็คิดว่า ศาลไทยเนี่ยก็จะที่เป็นที่ยอมรับ ในความเป็นมาตรฐานระดับสากล แล้วก็เป็นการคุ้มครอง สิทธิเสรีภาพของประชาชนซึ่งไม่เลือกไม่เลือกว่าเป็นชาติไหน นะหรือว่าภาษาใดก็ตามนะก็ต้องอยู่ในกรอบกติกาเดียวกันครับ
คำตัดสินของศาลจะเป็นหลักประกันว่าเราเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามขบวนการค้ามนุษย์ จะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยดีขึ้น คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการ Nation X Files ได้ทุกวันเสาร์ สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม และรับชมรายการได้อีกครั้งตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งในวันอาทิตย์ รวมถึงรับชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ nationtv ดอท ที วี รับชมรายการผ่านทาง YouTube รวมถึงแสดงความคิดเห็นนำเสนอประเด็นผ่าน Facebook Nation X Files Digital ยี่สิบสอง